กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sketcho ครับ ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกับอาณาจักรที่หายสาบสูญไป Khaenri'ah ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมรับชมกันแล้ว ไปรับชมได้เลยครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับผม โดยปกติแล้วเนี่ยทวีปเทเวตจะมีอาณาจักรที่ปกครองโดยเทพทั้งหมด 7 อาณาจักรครับ ได้แก่ 1. มอนสแตน 2. ลียู 3. อินาซึมะ 4. ซูเมรุ 5. ฟอนเทน 6. เนตแลนด์ 7. สเนตนายา แต่ว่าในอดีตยังมีอีกหนึ่งเมือง ซึ่งอยู่นอกเหนือจากการควบคุมของทวีปเทเวตนะครับ อาณาจักรนั้นมีชื่อว่า Khaenri'ah เราสามารถสืบเรื่องราวต่างๆของประเทศนี้ได้จากข้อมูลที่มาจากอุปกรณ์ อาวุธหรือหน้าหนังสือต่างๆ ที่บันทึกเรื่องราวมากมายในโลกเทเวตนะครับ เมื่อ 100 ปีที่แล้วการล่มสลายของราชวงศ์แบ็กซันทำให้อาณาจักร Khaenri'ah นั้นตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย ผู้คนถูกสาปให้กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดนำไปสู่การเพิ่มขึ้นของ Abyss Order จากหนังสือสายลมในป่าเขาได้มีการกล่าวถึงอาณาจักร Khaenri'ah ว่าเป็นเมืองโบราณที่ล่มสลาย ไข่มุกสูญเสียความแวววาว ทองคำสีจืดจาง ผ้าไหมขาวกลายเป็นสีเหลือง ภัยพิบัติที่เกิดจากราชวงศ์แบ็กซันนั้นเรายังไม่รู้สาเหตุแน่ชัดว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร แต่ก็มีเหล่านักเล่นแร่แปรธาตุที่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่เขานั้นตกอยู่ในความโลภของพลัง นั่นเองที่เป็นต้นกำเนิดของมังกรที่แสนชั่วร้ายดูลินที่ออกอาละวาดไปทั่วและมุ่งเป้าไปที่เมืองมอนสแตน ในหนังสือยังอธิบายอีกว่าณช่วงเวลานั้นไม่มีผู้สืบทอดอัศวินไลออนแฟรงค์น่าจะหมายถึงตระกูลแร็กเอนเวนเดอร์นะครับ อีกทั้งกลุ่มอัศวินฟาวานิอัสเองก็ไม่สามารถโบกสะบัดธงของพวกเขาได้ อันนี้จากการตีความของผมนะครับ หัวหน้าของอัศวินณเวลานั้นน่าจะไม่อยู่ครับ อีกทั้งคนที่เหมาะสมจะเป็นหัวหน้าในเวลานั้นก็ไม่อยู่เช่นกัน ซึ่งหมายถึงรองหัวหน้านะ แต่แล้วด้วยเสียงสวดอ้อนวอนของชาวเมืองมอนสแตน ก็ได้เรียกเทพบาบาทอสออกมา พร้อมอสูรคู่ใจอย่างราชามังกรสวรรค์ดาวลิน หลังจากนั้นเนื้อเรื่องก็เป็นไปตามที่เพื่อนๆนะครับรู้กันก็คือเป็นตามที่ผมทำสรุปไว้ในสรุปเนื้อเรื่อง Genshin Impact ใน part ที่1ครับ เพื่อนๆคงสงสัยใช่ไหมครับว่าหัวหน้าของกองอัศวินฟาวนิอัสแล้วก็รองหัวหน้ากองอัศวินเนี่ยหายไปไหน ณช่วงเวลานั้นนะกองอัศวินฟาวนิอัสเนี่ยนำโดยปรมาจารย์อารูนดูอินครับเขาเป็นหัวหน้าของกองอัศวินณช่วงเวลานั้น เขาได้นำกองอัศวินเนี่ยไปสำรวจเมือง Khaenri'ah ครับเพื่อปราบสัตว์ประหลาดที่พลั่งพลูออกมาจากประเทศนะครับ อีกทั้งครับมือขวาของเขาเป็นทั้งเพื่อนที่ดีที่สุดและเป็นยังคู่แข่งของเขาอีกด้วย อันนี้ผมคาดเดานะครับว่าเขาคนนี้แหละที่เป็นรองหัวหน้าในเวลานั้นครับเขามีชื่อว่าโรสแตมครับโรสแตนเนี่ยได้เสียชีวิตระหว่างการเดินทางหรือว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ครับทำให้อารุณดูอินเสียใจมากแล้วก็ได้ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้ากองอัศวินฟาวนิอัสครับอย่างไรก็ตามครับในปัจจุบันเนี่ย Khaenri'ah ยังตกอยู่กับผลของคำสาปนะครับคายะเป็นความหวังสุดท้ายของพวกเขาครับถูกส่งไปที่เมืองมอนสแตนครับเพื่ออุบายบางอย่างแล้วก็แทรกซึมเข้าไปในตระกูลแร็กเอนเวนเดอร์ครับคายะได้พูดกับคีพัสพ่อของดีลุกก่อนที่คีพัสจะรับคายะไปเรียนนะครับเขาพูดว่าพ่อของเขานั้นได้ทิ้งเขาไว้ที่ดาววิลเล่ครับก็คือเป็นที่ผลิตไวน์ของตระกูลแร็กเอนเวนเดอร์ใช่ไหมครับแล้วพ่อเขาบอกว่าจะนำองุ่นกลับมา หลังจากที่พ่อเขาทิ้งไปครับพ่อเขาก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยคีปัสนะครับเขาจึงรับเลี้ยงคายะครับ แต่จริงๆแล้วถ้อยคำทั้งหมดที่ออกมาจากปากเคยะมันเป็นความโกหกครับความจริงก็คือในบ่ายวันนั้นเนี่ยพ่อของคายะพูดว่านี่เป็นโอกาสของเจ้า เจ้าคือความหวังสุดท้ายของเรา พ่อของคายะเนี่ยบีบไหล่ของลูกชายของเขาขณะที่เขาพูดเนี่ยเขามองเข้าไปในตาของคายะครับแล้วก็มองไกลไปอีกฟากหนึ่งของขอบฟ้าครับซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนอันห่างไกลของพวกเขานั่นเองหรือก็คือเมือง Khaenri'ah คายะไม่มีวันลืมสายตาของพ่อเขาในวันนั้นที่มีทั้งความคาดหวังแล้วก็ความเกลียดชังในเวลาเดียวกันขณะที่เอ่ยคำพูดเหล่านั้นออกมาโอเคในตอนนี้นะข้อมูลของประเทศ Khaenri'ah นะครับที่ผมพอจะหาได้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับต่อไปนี้จะเป็นการมโนของผมทั้งหมดเลยนะครับประเด็นแรกครับจะมาจากข้อความในหนังสือครับก็คือเป็นข้อความที่บอกประมาณว่าเมืองโบราณที่ล่มสลายเมื่อผมได้ยินคำนี้นะครับทำให้ผมคิดถึงคลิปคลิปหนึ่งครับ
Outlanders do not belong in this world. One day, this journey will reach its end. But until the abyss has engulfed the thrones, my war with destiny will see no end.
Your Highness, our plan to weaponize the dragon has been impeded.
By the Anemo Archon, he rises again for the dragon's sake?
No, not the Archon. We were well prepared for his interference. Regrettably, Your Highness, the issue is your brother.
Outlanders, your journey ends here.
We will be reunited, dear brother. But not here. Not now. We will meet at this journey's end. Once the dust has settled. Then, you will understand.
เมื่อดูคลิปจบนะความคิดของผมสามารถแยกได้2ทางนะครับคือทางที่1ภัยพิบัติที่ลูมีนเห็นเนี่ยมันเป็นอดีตที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนั่นเองครับด้วยเหตุผลบางอย่างเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกลูมีนจึงเลือกที่จะหลบหน้าเราแล้วก็ไปทำภารกิจนั่นเองครับทางที่2ที่สามารถมองได้เนี่ยก็คือลูมีนเนี่ยสามารถเห็นอนาคตได้ครับจากคำพูดที่ว่าสักวันหนึ่งการเดินทางก็ต้องจบลง ประกอบกับเนื้อหาในหนังสือป่าไผ่ใต้แสงจันทร์ยามค่ำคืนเนื้อหาในหนังสือก็ประมาณว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งครับซึ่งดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับทั้งอดีตนะครับอีกทั้งอาจจะดูเหมือนว่าเธอเนี่ยอาจจะสามารถเห็นอนาคตได้หรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้นะครับเพื่อนๆสามารถลองไปหาอ่านกันได้นะครับประเด็นแรกจบไปนะครับมาต่อกันที่ประเด็นที่2เนาะประเด็นที่2เนี่ยก็ได้ข้อความจากหนังสือเหมือนกันครับโดยมีคำว่าไข่มุกสูญเสียความแวววาว เมื่อได้ยินคำว่าไข่มุกอีกแล้วนะครับผมเลยนึกถึงคลิปนี้
かつて天空には栄光の王国があった。国王は王位継承者第一位に暗黒の国へと行き、創世の真珠を探すよう命じた。こうしてかの者は真珠を探す旅に出た。しかし彼女は騙され、自身の高貴さを忘れてしまう。そして自らを暗黒の国の王女だと思い込むようになった。でも心配はいらない。なぜなら王位継承者第2位の者が旅に出たからだ。これは君の長い旅の紀行であり、君たちの真珠の歌である。
หลังจากที่ดูคลิปนี้ไปครับงงจัดๆเลยทีนี้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองใช้สมองอันชาญฉลาดและช่างมโนของผมเนี่ยมโนให้ฟังนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นยังไงกันก็บอกด้วยนะครับโอเคไอไข่มุกที่ว่าเนี่ยมันคือขุมพลังที่มหาศาลครับเมื่อใครได้ครอบครองมันเนี่ยจะมีพลังอำนาจมหาศาลแต่ก็จะต้องมีสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนกับคืนไปด้วยครับ ดูจากคลิปนะครับ stand ของไอพลังเนี่ยหรือว่าเขาเรียกว่าออร่าของพลังเนี่ยมันจะมีสีม่วงนะครับแล้วก็เป็นรูปแบบงูใช่ไหมครับมันคล้ายๆกับพลังที่อยู่ในตัวของดอลเล่ใช่ไหมครับ ในตัวของดอลเล่ก็มีนะมีตัวที่เป็นออร่างูออกมาเมื่อเขาใช้พลัง แล้วก็เสียงจากพลังที่คอยควบคุมเขาก็มีรูปร่างเป็นงูด้วยเช่นกันครับทีนี้อย่าลืมนะครับว่าเรากับน้องสาวของเราเนี่ยถูกส่งมาเพื่อทำภารกิจบางอย่างครับ คนที่ส่งเราเดินทางมาเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นใครแต่ผมขอเดาว่ามันคือพระราชาในคลิปนั่นแหละครับส่วนเจ้าหญิงคนแรกเนี่ยหลังจากที่ได้พบกับไข่มุกที่อยู่บนโลกใบนี้แล้วนะครับเธอก็ได้ลุ่มหลงในพลังครับหรือไม่ก็โดนครอบงำจากพลังเนี่ยจนทำให้เธอแต่งตั้งราชวงศ์แบล็กซันขึ้นมาครับหลังจากที่ใช้พลังจากไข่มุกมากเกินไปเนี่ยทำให้ประเทศเริ่มมีอำนาจและเทคโนโลยีก็เริ่มก้าวหน้าแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นทุกวันครับเทพผู้ปกครองสูงสุดในทวีปเทรเวตหรือที่เรียกกันว่ากฎของสวรรค์เนี่ยอาจมองว่าประเทศนี้ครับมันอาจกลายเป็นปัญหาในอนาคต จึงล้มล้างประเทศนี้ด้วยคำสาปบางอย่าง หรือไม่ก็ทำบางสิ่งบางอย่างกับไข่มุกครับทำให้เกิดคำสาปขึ้น ตีความหมายจากประโยคนี้นั่นเองครับ ทองคำสีจืดจาง ผ้าไหมขาวกลายเป็นสีเหลือง มีความเป็นไปได้นะครับว่าผู้นำอาณาจักรตระกูลแบ็กซันเนี่ยต้องการล้มล้างเทพเจ้าเช่นกันครับ เพราะว่ามังกรดูลินเนี่ยเพื่อนๆสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมอยู่ดีๆมันถึงมาโจมตีมอนสแตนก่อน ทั้งๆที่มีอีก 5 ประเทศ 6 ประเทศที่เหลือ ในความคิดของผมนะครับ พลังที่รวมตัวกันเกิดมาเป็นมังกรดูลินเนี่ยมันอาจอยากที่จะทำลายขุมกำลังของโลกเทเวตครับ ขุมกำลังของโลกเทเวตนี่ก็เกิดจากการที่รวมพลังอำนาจของเทพทั้ง 7 ใช่ไหมครับกลายเป็นขุมกำลังนี้ครับ มันจึงอยากที่จะทำลายรากฐานของโลกนี้ก่อนครับ โดยเริ่มจากทำลายเทพเจ้าไปทีละเมืองครับ โดยเหตุผลที่เลือกมอนสแตนเป็นเมืองแรกเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าในเวลานั้นครับคือเวนติเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆรู้กันครับเขาเป็นเทพเจ้าที่ไม่ค่อยจะอยู่ปกครองเมืองสักเท่าไหร่ครับ บางทีอาจจะหลับไหลอยู่ หรือไม่ก็จำศีลหรือไม่ก็ออกเดินทางไปทั่วโลกอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่อาจทราบได้นะครับว่าเขาหายไปไหน แล้วก็อีกอย่างครับในตอนนั้นเทพหมาป่าครับเขาก็ได้สิ้นชีพไปแล้วครับ ที่หลงเหลืออยู่ก็เป็นพลังเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเทพหมาป่าในช่วงรุ่งโรจน์เท่านั้นเองครับก็ไม่อาจแข็งแกร่งเหมือนเท่าตอนที่สร้างเมืองมาใหม่ๆแล้วครับ นี่ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลแรกนะครับที่ไอ้เจ้าดูลินเนี่ยหมายหัวมอนสแตนเป็นเมืองแรกครับ นี่ก็เป็นการมโนทั้งหมดเลยนะครับ มันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขอเอาเรื่องราวที่ปะติดปะต่อมาลองเรียงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ กลุ่มกำลังที่เคลื่อนไหวในเงามืดในตอนนี้หลักๆ มีอยู่ 3 กลุ่มนั่นเองครับ ก็คือ 1 พวกกลุ่ม Abyss Order ครับนำโดยน้องสาวของเราครับลูมีน 2 กลุ่มของเซเนนายาครับ เป้าหมายของกลุ่มนี้ก็คือในความคิดของผมนะครับเขาน่าจะรวบรวมโนซิสของเทพทั้งหมดที่อยู่ในทวีปนี้นะครับ แล้วก็ไปรวมเป็นพลังพลังเดียวเพื่อที่จะต่อกรกับสวรรค์หรือเปล่า อันนี้ดูจากคลิปที่เปิดตัวของ quest รอยเท้าอะครับ ประมาณนั้น 3 กลุ่มของ Dainsleif ซึ่งยังไม่น่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ กลุ่มนี้ก็อันนี้ก็เป็นการมโนนะครับ แต่ว่าผมว่าเขาก็น่าจะเป็นหนึ่งในกลุ่มพลัง หรือว่ากลุ่มที่กำลังจะต่อต้านเทพอยู่นั่นเอง เพื่อนๆน่าจะพอรู้จักกับ Dainsleif นะครับ เขาเป็นคนปริศนาครับ แต่เขาปรากฏตัวออกมาในคลิปตัวอย่าง quest หลักรอยเท้าครับ โดยปรากฏออกมาใน chapter หลังสุดเลย Khaenri'ah นะครับ ก็คือเป็น chapter ของเมืองที่หายสาบสูญไปที่เราพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับ โดยดวงตาของเขาเนี่ยเหมือนกับของคายะอย่างมากเลยครับ น่าจะมาจากตระกูลเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้นะครับ แต่จากคำพูดของเขาเนี่ยประมาณว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้รับพลังจากเทพครับ หรือว่าคือเขาเป็นคนที่ไม่ได้รับ vision นะครับ แต่เขาจะล้มล้างเทพเจ้าด้วยพลังของภายนอกนั่นเอง อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เป็น Easter egg เอาไว้ไปมโนไปเดากันคราวหลัง เราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าเรื่องราวมันจะเป็นไปในทิศทางไหน แต่ 3 กลุ่มที่ผมกล่าวมาเนี่ยผมว่าเขามีอุดมการณ์เดียวกันนะครับ ก็คือต่อสู้กับกฎแห่งสวรรค์นั่นเองครับ เพื่อไม่ให้เกิดภัยพิบัตินั่นเอง นี่ยังไม่รวมเรื่องราวของแต่ละประเทศอีกนะครับ เรื่องราวมันเยอะซะจนผมคิดว่า 3 ปีเนี่ยไอทางเกมเนี่ยเนื้อเรื่องมันจะจบหรือเปล่าเนี่ย โอเคทั้งหมดนี้ก็เป็นการมโนทั้งหมดของผมนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อ๋อ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้เรื่องราวของปรมาจารย์ดาบอารุณรูอิน แล้วก็เพื่อนของเขาโรสแตมก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้าเกิดมันเกิน 5 คอมเมนต์เนี่ยผมจะทำคลิปแยกไปนะครับ ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ตกหล่นเนื้อเรื่องหรือว่าตีความส่วนไหนผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆผมก็พร้อมฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆที่อยู่ในสังคมเกมแล้วก็มีนิสัยชอบเนื้อเรื่องเกมเหมือนกันเห็นคลิปนี้นะครับจะได้มาคุยกันได้สนุกมากยิ่งขึ้นครับสำหรับวันนี้ก็เจอกันคอนเทนต์หน้านะครับสวัสดีครับผม